หมากกระดานนี้เขาคุมอยู่แล้วเขาคุมแม้กระทั่งพรรคแดง นะครับสิ่งต่างๆที่เขาเอามึงขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาให้สังคมมันจับแก้ผ้ามึงเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ที่ดึงใครเข้ามาก็แล้วแต่นักร้องมันเยอะและนักร้องมันจะขุดคุยชิบหายเลย นะฮะว่าเคยทำอย่างงู้นเคยทำอย่างนี้เคยทำอย่างนั้นแล้วการที่นายกมึงเซ็น ไปนั้น ก็อาจจะ โดน คดีที่เซ็นคนที่มีพฤติกรรมที่มีมาตรฐานจริยธรรมไม่เป็นที่ประจักษ์หรือเปล่า นะฮะเพื่อหาทางลงให้กับลูกตัวเองหรือเปล่า นะฮะก็ไม่รู้เพราะว่า ผมคิดว่าอิงก็คงไม่ไหวแล้ว นะฮะกับการเจอนู่นเจอนี่มาลงมาลุ่มนู่นนี่นั่นเข้ามาเมามงเมาหมัดก็ไม่รู้ว่าจะสร้างเหตุการณ์ไปสู่แบบพิชิตหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับนักร้องที่จะมาร้องเรื่องจริยธรรมทีนี้เกมมันจะเป็น2แบบนะครับเกมจะเป็น2แบบคือถ้าเกิดเขาอยากจะทรมานเอ๋งๆ เขาก็ไม่ร้องเรื่องคุณสมบัติของณัฐวุฒิ นะฮะทักกี้อาจจะไปเรียกประชุมนะฮะที่บ้านจันทร์ส่องแล้วนะฮะโดยการที่อาจจะมอบนะฮะตำแหน่งเก้าอี้นะครับให้เสี่ยหนูหรือเปล่าในการขึ้นมาเพราะว่าทักกี้ก็หมดโควต้าแล้วเพราะนั้นทักกี้เองก็ยอมแลกอยู่แล้วเพราะสงสารลูกไม่อยากให้ลูกต้องทรมานอยากให้ลูกต้องใช้ชีวิตสบายๆไม่อยากให้โดนด่านู่นนี่นั่นก็เลยใช้วิธีการเดียวนะฮะกับพี่นิดโดยการที่เอาพิชิตมาล่อให้เซ็นหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าระบบเขายื้อไปนะฮะโดยที่นะฮะเขาอยากจะดึงดันนะฮะดึงดันไปเรื่อยๆก็คือการที่ไม่ต้องไปบอกนักร้องว่ามึงอย่าเพิ่งไปร้องให้มันทรมานอยู่บนบัลลังก์ไปก่อน เพราะว่าการทรมานอยู่บนบัลลังก์นะฮะให้ด้อมแดงมันแบกไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นนายกที่โชว์บ้งไปเรื่อยๆแดงโดนหนักด้วยทั้งคดีตากใบทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นต่างๆยับครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะเกมนี้ทั้งน้ำท่วมไม่พอนะฮะปางช้างอีกปางช้างไม่พอต้องมาแก้เรื่องพม่าอีกพม่าไม่พอต้องมาแก้เรื่องเศรษฐกิจอีกนะฮะเศรษฐกิจไม่พอต้องมารับผิดชอบไอ้การกู้เงิน 10,000 บาทอีกพี่ฟังผมเนี่ยพี่อยากเป็นนายกไหมผมถามจริง พี่อยากเป็นนายกไหมคือด้อมแดงมันก็อวยอวยอวยไม่เป็นไรมึงอวยไปเลยนะฮะนายกบอกอย่าอวยกูมากเดี๋ยวกูต้องอยู่ในตำแหน่งนานๆกูเหนื่อยแล้วทุกวันนี้ คนที่มีระดับหมื่นล้านแสนล้านนะฮะตื่นเช้ามาแต่งตัวสวยๆอยู่หน้ากระจกไปเดินช้อปปิ้งนะฮะไปเดินจิบวงจิบไวน์จิบคงจิบข้าวพี่คิดว่ามันสบายกว่าไหมล่ะ นะฮะมันสบายกว่าผมถึงบอกไง นะฮะว่านี่คือสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการขึ้นมาเป็นนายกในยุคของระบบที่มันเปลี่ยนใหม่ในยุคของระบบที่มีกฎหมายที่มันมาบล็อกนักการเมืองให้ต้องเดินอย่างมีจริยธรรมที่เป็นที่ประจักษ์เพราะนั้นคนอย่างณัฐวุฒิขึ้นมาเนี่ยนะครับมึงต้องมีความมีจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ มึงจะคิดมากอบโกยแบบเดิมเนี่ยมึงซวย เกมนี้เป็นเกมที่ดูเหมือนว่าทุกท่านจะดีใจแต่ต้องอยู่ที่ว่าระบบเขาจะเลือกเจ้าของตลาดให้อยู่ต่อหรือดึงลง ถ้าเขาอยากจะทรมานอิงอิงเขาก็จะให้อิงอิงอยู่ต่อเพื่อรับวิกฤตการณ์ต่างๆสั่งสอนความทรมานให้รู้ว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีมันไม่ได้ง่ายพี่อย่าเพิ่งให้มันลงสิพี่ต้องใจเย็นพี่อย่าเพิ่งให้คุณอิงเขาลงจากตำแหน่ง นะครับพี่ดูสิว่าเราได้ฮาเราได้เฮฮาขนาดไหน เพราะนั้นการที่เขาอยู่เนี่ยนะครับการที่เขาอยู่เนี่ย มันทำให้เราได้ดูบทละคร ได้ดูคุณหนู และก็ได้เห็นแดงทุรนทุรายในการต้องมานั่งแบกพี่ไม่ชอบหรอในการเห็นแดงต้องมานั่งแบกต้องมานั่งแก้ตัวต้องมานั่งบอกว่าที่เขาอ่านโพยเขาทำกันทั้งโลกที่เขาอ่านiPad นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็มีนะฮะพรอพากันดาของอิงอิงนะฮะโดยการที่โพสต์รูปอิงอิงใส่ชุดผ้ามงผ้าไหมแล้วก็บอกว่าเฉิดฉายเฉิดฉายเฉิดฉายมึงเฉิดฉายแต่ภายนอกแต่ข้างในมึงไม่เคยเฉิดเลย พี่ไม่ต้องเชื่อผมเลยนะครับพี่อย่าเชื่อผมนะเพราะที่ผมพูดทุกอย่างไม่ใช่เรื่องจริง นะครับไม่มีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องจริงเลยนะครับมโน 99% เรื่องจริงเพียงแค่ 1% เพราะนั้นใครที่ผ่านไปผ่านมาในห้องนี้ให้รู้ไว้ว่าแค่มาฟังนิทาน แค่มาฟังนิทาน นะครับอย่าไปจริงจังนะฮะฟังให้สนุกลุกนั่งสบายนะครับไม่ต้องไปโกงไปจริงจังอะไรกับมันมากนะครับผมพูดถึงตลาดอิงกี้ตุยผมไม่ได้พูดถึงการเมืองนะฮะ แล้วเดี๋ยวคอยดูนะเต้นแม่งซวยชิบหายเพราะมึงต้องรับกรรมในสิ่งที่มึงทำมึงเผาบ้านเผาเมืองสุดท้ายแล้วมึงจะโดนแฉไม่ใช่แค่แฉเรื่องคลิปวิดีโออย่างเดียวมึงจะโดนแฉเรื่องอมเงิน42ล้านจากนปช.เพราะอะไรเพราะว่าจะมีตู่อีกตู่หนึ่งมาเล่นงานมึงที่ไม่ใช่ตู่ที่เป็นองคมนตรี <laughs> บอกแล้วมึงอย่ามีปัญหากับตู่ นะฮะเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า double ตู่เลยมึงทีนี้ double ตู่เลยนะฮะนะฮะ แล้วเจ็บแค้นด้วยคือเลือกเต้นเข้าไปแต่ไม่เลือกตู่นะฮะ นะฮะเดี๋ยวคดีไอคอนไอดีไอคอนเดี๋ยวก็เจอต่อนะฮะเจอต่อไม่เจอต่อก็เจอตายนะฮะเจอตายเจอต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งต่อทั้งตายทั้งตู่ทั้งเต้นโดนแน่นอน นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้อมไปแล้วนะฮะต้อมไปแล้วนะฮะนะฮะตุ๋ยก็ไม่ยุ่งกับใครเพราะตุ๋ยก็ทำงานแก้กฎหมายพลังงานอยู่อาจจะแก้เสร็จแล้วก็ได้แต่ดึงเชิง นะฮะดึงเชิงไปให้ของขวัญปีใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นะฮะนะฮะบอกเลยนะฮะ มึงจะปิด3ตอแต่มึงเจอ 4-5 ตอเยอะแยะไปหมดตอผุดตอผุดนะฮะทั้งตอตู่จตุพรทักตอเต้นตอตายตอต่อนะฮะ ตอตุ๋ยก็กำลังมาแรงตอนนี้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มีตอนไหนกับพี่ มีตอนไหนวะต๋อมอ๋อต๋อมนั้นโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วต๋อมโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วฮะ ต๋อมตอนนั้นต๋อมตุยไปแล้วฮะต๋อมโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วครับต๋อมเจ้าของบก ต๋อมเจ้าของบกนิตยสารเดียวกัน นะฮะนะฮะแล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะฮะมีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะฮะที่น่าสงสัยนะฮะก็คือบริษัทนะฮะบริษัทธรรมกุยนะฮะบริษัทธรรมกุยนะฮะของบอสทอมมี่นะฮะ บอสแทมมี่นะฮะฝากไปดูด้วยนะครับนะฮะบอสแทมมี่ก็หลอกคนไปลงทุนเหมือนกันนะฮะลงทุนการซื้อบุญลงทุนการแบบว่าเปิดบัตรเครดิตนะฮะซื้อบุญนะฮะซื้อโฉนดในสวรรค์นะฮะ ธรรมกุยกรุ๊ปของบอสทัมมี่นะฮะ ฝากไปดูบอสทัมมี่ด้วยนะฮะ